สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับเมื่อนี้ งานวันที่สามสิบ เฮาถือยกเลิกซะก่อน ผัดไปซะก่อนเพราะว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอนวันที่สามสิบเราจริงๆเราจะ เราจะไปเล่นที่สระแก้ว ทีนี้พวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็จะมาซ้อมกันงานวันที่เก้า วันที่เก้าคืองานไลฟ์สดไลฟ์สดเปิดตัวศิลปินที่สำนักงานหนูพันธ์วิเศษศิลป์อาจารย์นักดนตรีก็มาหอดแล้ว เมื่อนี้มีน้อง น้องน้องสาวหลาลูกสาวหลามาออดิชั่นนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้าข้าวจังสิมากินตำบักหุ่ง
สวัสดีครับ วันนี้หนูพันธ์วิเศษศิลป์นะครับมี รายการออดิชั่นนะครับพอดีมีน้องๆนะครับมา ออดิชั่นนะครับสิมาขอเข้าร่วมสังกัดนะครับร่วมขับเคลื่อนนะครับในฤดูกาลนี้นะครับขึ้นลูกไม้เฮ้านะครับมื้อนี้ อีหลา บ้านอยู่ไสคือสิไม่ได้มาออดิชั่น
น้องต่ายเรียนอยู่บ้านลานค่ะ บ้านอยู่ทางหินตั้งกุดลังค่ะ
โอ้ บันล้านหินตั้งกุดล่างทั้งบันไพ
จ้า
ว่าคนทางเดียวตัวนี้มันคนทางเดียวกัน เอาบัดนี้บัดนี้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ในไหลเอาแนะนำตัวสวัสดีค่ะกับพี่น้องซะก่อน
สวัสดีค่ะน้องต่ายสุพรรณวษาเด้อค่ะมื้อนี้อีหล่ามาออดิชั่นขอเป็นลูกหลานแหน่เด้อจ้า
ครับผมน้องต่ายนะครับเอาอีหลาเสียวเพลงยังมาออดิชั่นมื้อนี้
เมียเช่ากับเด้งดึงค่ะ
เมียเช่ากับเด่งดึงพนะดนตรีเฮาพร้อมไปเนาะอาจารย์แอดมินเฮา
เอา อายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้สิบหกปีค่ะ
อ่า
สิบหกปีนะครับขึ้นลูกไม้เฮานะครับ
ขึ้นลูกใหม่
นิวเจนหนูพันธ์วิเศษศิลป์
น้อง
น้องกระต่ายสุพรรณวษาค่ะ
น้องกระต่ายอ่าเอาน้องกระต่ายชื่อเล่นน้องกระต่ายนะครับ <laughs> นี่
ลูกหลานบ้านไผ่นะครับตำบลบ้านล้านเฮานะครับ
เอา แอดมินเฮากับกำลังถ่ายคลิป อ่านะครับน้องใหม่มาออดิชั่นน้องกระต่ายนะคะอายุสิบหกปี อ้าวไป
ขอดนตรีเลยนะครับแอดมินเฮา
<laughs> โอ้พอตายนางเฝ้าเองเลยเอาเบิ่งดูเพชรเพชรเม็ดงามของเฮา
เสียง
โอเค
พอผู้เฮานะครับพอผู้กับใต้เขาเฮาให้คำแนะนำเนาะนะครับ หลับบ่เนาะเนาะ
โอเคลูกสาวเสร็จแล้วร้องเพลงไปสองเพลง
ยังดียังดีอยู่ยังดีอยู่
โอเคค่ะ
คือไปหนาอยู่ดอก ต้องไป แม่ครู่ครูบาอาจารย์จึงไปฝึกฝนเอา
แล้วขัดเกลาเอา
เดี๋ยวจังไปไปคุยกับพ่อเพิ่นละถึงสำนักงาน
จ้ะโอเคลูกอ่ะอ่ะเรียบร้อยครับลูกสาวหลาเขามาใหม่ นะครับ ผู้ใดอีกมีอีกบอ เอามีอีกดิ <laughs> มีอีกคนนึงดิเอา <laughs> สวัสดีค่ะ เด็กสาวมาจากร้อยเอ็ดนครสวรรค์ผมมาขึ้นหลายจังหวัดแถบวะ
คนหลายบ้านบ้านหลายเมือง
เอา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 ไปไปนั่งอยู่พุ่นละแม่ ครับผม เอา ไป จารย์นักดนตรีมาแล้วตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เข้ามาแล้วที่แรกว่าสิได้ไปเนาะสามสิบเนาะ บ่ได้ไปซับยกเลิกสถานการณ์บ่แน่นอนทั้งสาแก้ว เอาอาจารย์นักดนตรีก็เข้ามาแล้วนะครับบางส่วน นะครับเป็นบางส่วนเข้ามาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิได้มาซ้อมพอดีละซ้อม ใส่มือ ไล่สดวันที่เก้านะครับพี่น้องไล่สดวันที่เก้ากันยานะครับไล่สดเปิดตัวศิลปินหนูพานวิเศษศิลป์นะครับแต่ว่า วันที่สามสิบเฮาถูกยกเลิกแล้วเนื่องจากว่าสถานการณ์ บ่แน่นอนทั้งปุ่นทั้งสาแก้วนะครับอธิบดีเพิ่นก็เลยให้ยกเลิกซะก่อนเนาะเอาบ่เป็นหยังเลื่อนไป ยกเลิกกับบ่เป็นยกเลิกทีมงานได้หมายถึงว่าเลื่อนเฉยๆนะครับเอาอาจารย์ดนตรีมาถึงแล้วไปทั้งปุ่นเฮากินตำบักหุ่ง <laughs> กินตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งเปีย นางเอกเก๋กำลังกินตำบักหุ่งกับแม่
ไอ้ต้มเนื้อครับ
ครับ
เอก
มามามาต้มไก่
ฝากแม่อันนี้ฝากพ่ออร่อย
ต้มไก่สมเนื้ออันนี้ไปฝากผู้ใดนี่
อันนี้อันนี้ฝากแม่แต่ว่าอันเนี้ย้พ่อ
โอ ฝากแม่บัวคำ
พ่อโจกินเป็นมั้
พ่อใหญ่โจ
พ่อโจกินเป็นมั้
เราบ่กินเนื้อ
โอเตี๋ยเออเขาจะทำไว้ครับ
อืม เอาไว้เฮาสั่นเออ
จับตัวเป็นมั้
<laughs> เอา
ไม่ค่อยแล้วสัตว์
พูดทางปวดมันกำลังคุยกันอยู่อ่าสำหรับ
เซ็ตไว้ครับพ่อหลอยฮะ
จ๊ะ
ต้มเนื้อมันไม่ค่อยกินเป็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวสิกินน้ำนี่ละหิวข้าวพอดีเลย <laughs> พูดทางปวดมันกำลังคุยกันเดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันทางปวดก่อน นะครับสำหรับน้อง น้องกระต่ายที่มาออดิชั่นวันนี้นะครับนะพอตายดังคุยอยู่ทางปุ่นทั้งนี้กินข้าวก่อนจานเอาตีกำลังซ้อม
แม่
มา
แม่แม่เขาเป็นคนจากแนวแสบแม่เนี่ยเนี่ยแนวแสบ
โอ้ ต้มไก่สมงัว
สมงวนเนี่ยงวน
พูดนะมันก็คักแล้วเนาะ ตำบักหุ่งผู้ใดตำนี่
ผมมาจากบุรีรัมย์ผมได้เนี่ยสมงวน
เต้
ครับ
สมงัวบุรีรัมย์
ครับ
ตำบักหุ่งสุภัตตาเต้โอ้แน่นอนนะว่าสุภัตตาตำเอง สุภัตตามาลองดู เคสสุภัตตาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้ตำกระปุ้น
ครับผม
ตำกระปุ้นกับต้มไก่ มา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  อ๋อโถ คำนี้ดูสิ ย่อยย่อยย่อยสักคนย่อยสักคน อืม ฝีมือสุภัตตายังคือเก่าพี่น้อง สุดยอด
แซ่บคือเก่าติ
แซ่บคือเก่า
เข้มคือเก่าเลย
แซ่บคือเก่า เมื่อกี้เพิ่นเปิดร้านขายตำบักหุ่งมาเด้
เออ
บ่ธรรมดาได้สุภัตตา ขายก๋วยเตี๋ยวขายตำบักหุ่งมาเด้ ยังแซ่บคือเก่าเอากินข้าวกันพี่น้องมาได้กินข้าวแล้วก็สิได้ คุยกันทั้งนั้น สคริปต์สคริปต์อย่างไรอันไรแนวเนี่ยซึ่งสิประชุมพร้อมมื้อนี้นะครับเพราะว่างานวันที่สามสิบเราก็ได้เลื่อน ส่วน วันที่เก้าเราก็จะมีไลฟ์สดเก้าธันวานะครับ
ข้าวไป
โอ้เก้าเก้ากันยา
ยากกว่านะ
เก้ากันยา เก้ากันยานี่ละสิฮอดนี่ละ เอามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันอยู่สำนักงานหนูพันครับโง่บ้าบัดนี้เกี่ยงตับเลยบัดเนี่ย
เบิร์ดครับเบิร์ดครับ อันเขาเศร้าเขาเที่ยงไม่เขาเศร้าเขาเที่ยงเท่เดียวเลย
สุดยอดเลย เขาเศร้าเขาเสียงร่วมกันเลย
ครับร่วมกันเลยครับ
โอเคขอบคุณส้มเนื้ออร่อยมาก
นี่ครับเหลืออีกครับเหลืออีกครับ
thank you thank you ตำบักหุ่งกระแซบ
อันนี้ไปทำมา
โอนทีมงานกำลังเข้ามานะครับ จารย์ดนตรีก็กำลังเตรียม
ใจแฟนยังลองได้บ่
อืม เป็นไงน้อทางผลน้อ แม่บัวค่ำเป็นจังไหนทางผล คุยกันแล้วล่ะบ่ทางผล
เรียบร้อยแล้วจ้าได้เด็กๆมา
เต้ เดี๋ยวไป ไปถามอีพอตายบางก่อน ไปจังไหนล่ะพ่อคุยกันแล้วล่ะบ่
กำลังคุยอยู่ครับ
เต้ ไปจังไหนล่ะ
ก็ให้ลูกให้โอกาสลูกคือดอก
คือ โอ้สาธุ
อืม
นั่นอีหลาน้อยได้มาร่วมงานร่วมการกับพ่อล่ะได้บัดนี่ น้องกระต่ายใส่แล้วครอบครัวมีไผเนี่ย มากับคุณแม่โอ้ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าอีพ่อตายรับปากแล้วเอาปีนี้ขยันขันแข็งกะเก่งเองดอกลูกแรกๆก็ธรรมดาแล้วเนาะ บ่บ่พ่อสองงานกะเก่งเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอายินดีต้อนรับลูกสาวจ้าน้องกระต่ายเนาะยินดีต้อนรับเด้อลูกเด้อ จ้า ฝากในเด้อค่ะนี่เดหมู่เพิ่น น้องน้ำน้องน้ำอิงนี่เดหมู่เพิ่นนี่พอดีได้เลย สองสาวดาวลูกไก่ <laughs> เอายินดีต้อนรับ โอเคเอาคุยกับคุณพ่อต่อเดี๋ยวไปเบิ่งทางผลก่อนไปเบิ่งเพียงน้ำหนักดนตรีเพิ่นก่อน ครับผม เห็นบ่ลูกสาวข่อยได้แล้วเด้แม่ ได้แล้ว พ่อพ่อตายว่ารับอยู่ว่าซั่น <laughs> เอาดีใจน้ำลูก นะครับลูกสาวมาออดิชั่นใหม่วันนี้ เตรียมการซ้อม เมื่อแรงนะครับเตรียมการซ้อมการประชุม นะครับวันที่สามสิบเรายกเลิกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าการยังอยู่คือเก่าในงานก็ดีมันยกเลิกเพิ่นกับบ่ท่านใดอันอันนี้อยู่เพราะว่าเพิ่นกับมัดจำไว้อยู่ นะครับอาจสิเป็นเดือนหน้า เดือนใดที่มันวังพละมันแล้วสถานการณ์นะครับ เอาโอเคเนาะคลิปนี้ก็ขออนุญาตบัตรคำเอาสำนีนะครับสำนักงานหนูพันธ์วิเศษศิลป์ นะครับโอ้ขี้ฝ่าฝนมาอีกแล้ว